เจ้าหน้าที่กู้ภัยวังโป่งรวมใจอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านวังหินว่ามีสุนัขตัวหนึ่งลักษณะอ้าปากค้างร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและทรมานจากเศษอาหารที่ติดลำคอมานานกว่าสามวันแล้วจึงนำเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมอุปกรณ์จับสัตว์รุดไปยังบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่งตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พบนายสมคิดนิรกิจอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของบ้านนำเจ้าหน้าที่ไปดูสุนัขตัวดังกล่าวซึ่งกำลังเดินไปเดินมาและมักอ้าปากค้างน้ำลายไหลพร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่ลำคอทางเจ้าหน้าที่จึงพยายามช่วยกันล้อมจับอยู่นานแต่ว่าไม่สามารถจับได้ง่ายสุดท้ายต้องช่วยกันไล่ต้อนให้เข้าบ้านในพื้นที่แคบกระทั่งสามารถจับตัวได้สำเร็จและนำตัวส่งไปรักษาที่ปศุสัตว์อำเภอวังโป่งโดยมีนายรวิกรวรทนปศุสัตว์อำเภอวังโป่งได้ประเมินอาการและวิธีรักษาโดยจำเป็นต้องใช้ยาสลบเพื่อป้องกันสุนัขได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนที่จะใช้อุปกรณ์เครื่องมือสำหรับสัตว์ค่อยๆคีบเอาเศษกระดูกที่ติดขวางลำคอออกมาได้อย่างปลอดภัยใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีตรวจสอบพบว่าเป็นกระดูกชิ้นส่วนสันหลังหมูซึ่งมีขนาดใหญ่คาดว่าสุนัขพยายามจะกลืนลงไปแต่ติดขวางที่ลำคอทำให้ได้รับบาดเจ็บจนคออักเสบดังกล่าวเบื้องต้นจะรอให้สุนัขฟื้นตัวพร้อมกับให้ยาแก้อักเสบรอให้แข็งแรงก่อนจึงจะส่งมอบให้กับเจ้าของนำกลับไปเลี้ยงดูต่อที่บ้านตามเดิมสอบถามนายสมคิดนิรกิจอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของสุนัขเปิดเผยว่าสุนัขตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าไวไวอายุประมาณ สิบสี่ ปีเศษเป็นสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้โดยตนเลี้ยงดูให้อาหารมาตั้งแต่ตัวเล็กโดยเจ้าไวไวจะมีนิสัยไม่ชอบเล่นมักไม่ชอบให้ใครแตะต้องตัวแม้กระทั่งเจ้าของก็ไม่สามารถจับตัวได้จึงวิ่งหนีตลอดกระทั่งเมื่อสามวันก่อนตนสังเกตเห็นเจ้าไวไวกำลังแทะกระดูกอยู่ซึ่งก็เป็นปกติที่มักหาอะไรกินเองเป็นประจำหลังจากนั้นก็สังเกตเห็นว่าเจ้าไวไวมักแสดงอาการอ้าปากค้างคล้ายพยายามจะขย้อนอาหารออกจากปากแต่ไม่สำเร็จจนผ่านมาถึงวันนี้พบว่าบริเวณที่ลำคอเริ่มบวมอักเสบและเจ้าไวไวเริ่มส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดซึ่งคาดว่าจะมีเศษกระดูกติดขวางที่ลำคอจึงรีบแจ้งให้เจ้าที่มาช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยดังกล่าว